กรรมการเตรียมหลบวงสวิงด้วยนะคะ Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้วนะตัวสีขาวนะเป็นของฝั่งคุณแบงค์นะส่วนของคุณเรียวใช้เป็นตัวอ้าว over finish ค่ะเป็นปั๊บหลังจากที่โดนข่มเหงแล้ว และฟื้นฟูขึ้นมาและคะแนนนี้พี่เพชรค่ะ1คะแนน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Metal Match นะครับ และนี่คือรายการ Shoot นอกบ้านอีกแล้ว แน่นอนมีกล่องแบบนี้ ผมก็จะมาแนะนำว่าครั้งนี้ผมเอาอะไรไปใช้บ้าง จริงๆไม่เรียกแนะนำหรอก เรียกเอามาให้ดูแล้วกันว่าแต่ละรอบผมเล่นอะไรนะ <laughs> วันนี้กล้องอาจจะส่ายนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ แล้วก็ ผมก็เลยต้องถือมือถ้าเกิดสั่นนิดนึงจนน่ารำคาญก็ขออภัยด้วยผมพยายามทำมือให้นิ่งที่สุดเนี่ย นานเหมือนกันนะฮะที่ผมไม่ได้ไปเล่นนอกบ้าน เพราะว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่รู้สึกว่าแบบสนุกมากๆก็แบบ ไม่ได้ไปแบบ 2-3 อาทิตย์เลยอะนานมากๆอะ รอบนี้ combo ที่ผมใช้ก็เลยจะเป็น combo ที่ผมจัดไปตั้งแต่ตอนที่ผมเพิ่งไปรอบนั้นเสร็จกลับมาผมก็แบบ ลองเล่นๆดูเล่นๆดูแล้วก็แบบจัดไว้นะฮะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก และ ต้องบอกว่าการจัด combo ครั้งนี้ก็ได้ความช่วยเหลือจากคุณเซนด้วยนะครับผม <laughs> จากช่อง BSA อีกแล้ว เพราะว่าเขาอะทักมาบอกผมว่าเอ้ยขอดูชิ้นส่วนที่ผมมีหน่อยเผื่อว่าแบบว่าเขาจะช่วยแนะนำให้ได้ แล้วผมก็จัดตามเขาอยู่ 2-3 ตัวด้วยกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันเลยแล้วกันว่ารอบเนี้ยผมเอาอะไรไปบ้างนะ เริ่มจาก combo ที่คุณเซนแนะนำก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวแรกก็คล้ายๆเดิมเลยนะฮะ หลายๆคนอาจจะเบื่อหน้าตัวนี้เพราะผมใช้มาหลายอาทิตย์แล้ว นี่คือ Dynamite Perseus นะฮะ ใส่ F Gear แล้วก็ High Extend Plus แต่ว่าคุณเซนเขาบอกให้เปลี่ยน Disc เป็น Over นะครับผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็น Over ตามดู มันก็ทำให้มันหนักขึ้นแล้วก็เสถียรขึ้นจริงๆนะฮะตัวนี้ก็ ตัวนี้มัน combo มันดีอยู่แล้วอะผมก็เลยแบบ เป็นตัวที่ยังไงผมก็คงเก็บไว้ประมาณนี้ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ามันไปซะก่อนนะฮะ อาจจะได้เห็นอีกก็ได้ ยังไม่ได้คิดว่าแข่งครั้งหน้าผมจะใช้อะไรดี <laughs> ตัวต่อมานะครับนี่ รอบาฮามุตนะคุณเซนก็แนะนำมาว่า ให้ใส่กิก้าแล้วก็เป็น Metal Drift นะ ทีแรกที่ผมสลับ DB Core ของบาฮามุตไปให้ฟาฟเนีย เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะแบบถั่วๆการแบบว่าการ burst ไปนะฮะ แต่ว่า พอผมสลับคืนมาแบบนี้ฟาฟเนียก็ไม่ burst เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เล่นแบบนี้ก็ได้สวยกว่า <laughs> ผมชอบบาฮามุตแบบร่างสมบูรณ์แบบนี้นะฮะ มันก็ เท่ดีเป็นม่วงๆที่เท่ดีนะฮะ แล้วก็ combo นี้คือ Metal Drift อ่ะโหดอยู่แล้วอ่ะ ยังไงก็โหดนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเก่งเลยก็ว่าได้สำหรับเจ้าบาฮามุตตัวนี้ และตัวสุดท้ายนะฮะที่จัดตามคุณเซนก็คือ นี่ ฟาฟเนียนะฮะ Vanish ฟาฟเนียใช้เป็น Tapered แล้วก็ Bearing Dash ฟาฟเนียกับ Bearing Dash ของมันต้องคู่กันนะ <laughs> คือผมไม่สามารถเอา Bearing ไปใส่กับอันอื่นได้แล้วจริง ก็ตัวนี้ก็ไม่ต่างจากอาทิตย์ก่อนเท่าไหร่นะฮะ แค่เปลี่ยน disc เป็น Taper เท่านั้นเอง จากที่ผมจะใช้เป็น กีก้าเนาะตอนนั้นที่ผมใช้เป็นกีก้าแล้วก็ DB Core เป็นบาฮามุตแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นฟาฟเนียแบบเต็มตัวเลยนะฮะ ต่อมาจะเป็น combo ที่ผมคิดเองแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าแข่งรอบนี้ เป็นแข่งรอบที่ผมเนี่ย เตรียมตัวน้อยที่สุด และเกิดปัญหาเยอะที่สุดด้วยเป็นอย่างที่สองนะฮะ คือที่เตรียมตัวน้อยเนี่ยเพราะว่าคือพอมันไม่แข่งนานอะเนาะแล้วผมไปเล่นภาค Metal มาเยอะเนี่ย ผมก็ไม่ได้กลับมาซ้อมภาค Burst คือเวลาเล่นภาคไหนอะผมจะติดเล่นภาคนั้นอยู่สักพักหนึ่งเลยนะฮะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมติด Metal ไง แล้วก็แบบเหมือนต้องหักดิบกลับมาซ้อม Burst เลย มันก็เลยแบบว่าเฉยๆอะแบบไม่ได้แบบมีกำลังใจจะเล่นขนาดนั้นแบบหยิบมาเล่นแป๊บๆก็เลยแบบไม่ค่อยได้ซ้อม และปัญหาอย่างที่สองก็คือ ผมอะ ลืมเอาชิ้นส่วนมาจากบ้านนะ <laughs> คือผมมาอยู่คอนโดใช่ไหมเพราะว่าคือผมจะแข่งไปแข่งได้ก็คือผมมาอยู่คอนโดนะ แต่ว่าผมอะตอนมาคอนโดรอบเนี้ย ผมดันลืมหยิบ ชิ้นส่วนบางชิ้นมาจากบ้านนะฮะ บางตัวที่ผมคิดไว้แล้วว่าต้องใช้ชิ้นเนี้ย ผมก็เลยต้องเปลี่ยนชิ้น มาเริ่มที่ตัวนี้กันดีกว่า นี่คือ Prominence Belial 2 นะครับผมที่ใช้เหล็ก ที่ใช้ Armor 2 เนาะ คือผมว่าดีไซน์ให้มันเป็นตัวที่คาดเบเบดหมุนซ้ายนะฮะ มันจะไม่มีทางหยุดหลังเบเบดหมุนซ้ายแน่นอน แม้แต่แบบรอบาฮามุตสุดโกงเนี่ยก็ยังต้องแพ้ตัวนี้นะ จริงๆ combo ที่ผมตั้งใจจะใช้จริงๆอ่ะก็คือ เป็น Wheel แล้วก็ Universe นะ Metal Universe แต่ประเด็นคือ Wheel เนี่ย ดันลืมเอามา ก็เลยต้องใช้เป็น อันนี้ที่มีแทนนะฮะ ก็คือ Blitz นะ แล้วพอ Blitz เนี่ย จะเห็นได้ตั้งแต่การที่ผมหมุนเล่นแบบนี้เลยนะว่า เนี่ยเห็นไหมไอตัว แง่งของ Blitz เนี่ย มันจะลงมาขัด Universe ไม่ให้หมุนฟรีเท่าที่ควรนะ ถ้าเกิดใช้ Wheel เนี่ยไม่เป็นปัญหาเลย แต่พอใช้ Blitz แล้ว นอกจากจะทำให้เบาลงด้วย ยังทำให้แบบขัดการหมุนด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็เลยแบบ เออเป็นไงเป็นกันวะ ลองเอาไปลงสนามดู เผื่อจะดีก็ได้นะฮะ เออ <laughs> ก็ใช้ Blitz แก้ขัดไปนะ เออ ถือว่าติดปัญหาใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่ติดปัญหานะครับก็คือนี่ Astral Spriggan นะ ตอนรอบนี้ผมจะใช้เป็น Astral Spriggan Armor 4 ใช้เป็น Nexus บวกกับเจ้า S Gear นะฮะ แล้วก็ Driver เป็น Rise คือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้กะจะใช้ Rise ผมกะจะใช้ Never ฮะ แต่ว่านั่นแหละเหตุผลเดียวกัน Never ผมก็ลืมเอามานะฮะ ก็เลยต้องใช้ Rise แบบนี้ ก็โอเคละมั้ง มันก็ไม่ล้มอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะแทนกันได้อยู่ ก็เลยใส่ไป ประมาณนี้ 5 ตัวของผม เดี๋ยวเรียงดีๆให้ดูก่อน นี่ก็คือ 5 Dream Team นะครับ Dream หรือเปล่าไม่รู้ติดปัญหาเยอะเหลือเกิน แต่ว่า นี่ก็คิดมาได้ประมาณนี้แล้วนะฮะ <laughs> ยังไงก็ เดี๋ยวไปดูตอนแข่งกันเลยดีกว่านะครับฟุตตอนแข่งว่าจะเป็นยังไง แน่นอนผมไปแข่งมาแล้ว และผมจะไม่สปอยอะไรทั้งนั้น ไปดูกัน ปิ้ว
รอบนี้เดินขึ้นมาถึงงานก็เห็นได้ว่าคนเยอะมากนะครับผมโห EP ที่แล้วนี่คนน้อยมาก EP นี้คนเยอะจัดๆเลย และเข้าไปนี่แทบจะได้เล่นทันทีเลยนะครับผม เหมือนยังไม่ทันได้เตรียมใจก็ได้แข่งซะแล้วนะครับ คู่ต่อสู้คนแรกของผมก็คือแม่แอนจาก TikTok แอนเบเบลดนั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาก็จะทำไฮไลท์ของการแข่งแล้วก็ทำไลฟ์ในตอนแข่งด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากดูการแข่งแบบสดๆ ก็สามารถไปติดตามที่ TikTok ของแม่แอนกันได้นะครับผม รอบนี้ผมจะยืนอยู่ฝั่งซ้ายมือของจอนะครับ โดยรอบแรกตัวที่ผมเลือกมาใช้ก็ถือเป็นการลอง combo ก่อนเลย Prominence Belial นะครับผม ดูว่าจะรอดกันไหมไปดูเลย
ส่วนตัว Prominent สีแดงเป็นของฝั่งคุณบุ๊กนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าลูกแรกนี้เนี่ยจะเป็นเบลเดอร์สาวของเรา หรือว่าจะเป็นคะแนนแรกของวัยรุ่นเบเบลดค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะยังคงจดจดจ้องๆกันไปอย่างต่อเนื่องอยู่ที่กลางสนามนั่นเองค่ะเอาละค่ะ qualify คู่นี้จะเป็นอย่างไร จะเป็นคะแนนแรกของใครกันแน่ค่ะ และแล้วคะแนนแรกเป็นของแม่แอนนำไปก่อน1คะแนนค่ะ
ถึงจะเฉียดฉิวมากๆแต่ก็แพ้ไปในรอบแรกนะครับผมเนื่องจากโดนสายดูดหมุนนั่นเองแหมอุตส่าห์จะมาเคาน์เตอร์สายดูดหมุนกลับโดนดูดหมุนซะเองนะครับผมรอบ2นี้ผมกันเหนียวด้วย combo สุดโกงนะครับผม Dynamite Perseus นั่นเองเจอกับวินเคอร์บิอุสของฝั่งแม่แอนนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
นะคะลูกที่สองณเดชน์ระวังลูกถอยไปนิดนึงโอเคค่ะเตรียมตัว ready set 3 2 1 go shoot โอ้โห ดูท่าวงสวิงของแม่แอนนะคะ แม่แอนใช้เป็นตัววินนะคะ ขอต้อนรับนะคะ BSA ด้วยนะคะ วันนี้นะคะอบอุ่นกันมาก เดี๋ยวพี่เนสเตรียมตัวแข่งเลย น้องม็อกอย่าพึ่งนะคะ น้องม็อกชุดตรงนั้นไปก่อน
อ้าวคุณเพชรมาแล้ว
คุณเพชรมาแล้วนะคุณเพชรแข่งกับใครนะคะ
โจทย์ผมเอง
เอาละค่ะยังไงคะแม่แอนโดนกดไปแล้วค่ะและแล้วลูกนี้จะเป็นอย่างไรและตีเสมอ1เท่า ลูกที่3ค่ะ
กดหัวกันไปกันมาอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ว่า Perseus ของผมเนี่ยก็ถือว่าอึดขึ้นมาได้นะฮะโชคดีจริงๆที่เลือก Perseus มาเป็นตัวที่2แต่ยังไงตอนนี้ก็ถือว่าตีเสมอเท่านั้นนะครับต้องเก็บอีก2แต้มเพื่อชนะ รอบนี้ผมต่อเนื่องด้วยรอบาฮามุตเจอกับ Dynamite Perseus นะฮะ combo คล้ายๆกับตัวที่ผมเพิ่งใช้ชนะไปเลยจะเป็นยังไงลองไปดูกันดีกว่านะฮะ
One go shoot เอาละค่ะลูกนี้นะคะไดนาไมต์นะคะสีขาวนวลของฝั่งแม่แอนนะคะส่วนตัวลอสีม่วงของฝั่งคุณบุ๊กนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะสกอร์ก็อยู่ที่1-1คะแนนแล้วคะแนนที่2เนี่ยจะเป็นของใครจะเป็นอย่างไรคุณบุ๊กนะคะก็เข้ามาตอดเล็กตอดน้อยนะคะแม่แอนค่ะเอาละค่ะโอ้ตอนนี้นะคะเริ่มย่ำยีไปแล้วแม่แอนออกว่า finish ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคุณบุ๊กได้ไปต่อค่ะ
และกี้นะครับหลังจากที่ตอดไปตอดมาอยู่หลายรอบนะครับดันชนถูกจุดนะครับทำเขาเซออกไปได้ถือว่าโชคดีได้มา2แต้มแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปเลย เหมือนจะเป็นรูทีนไปแล้วนะครับที่ระหว่างรอแข่งรอบต่อไปก็ต้องแอบดูคู่อื่นซะหน่อย ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ดูยาวๆเลยนะครับผม
อ่อนช้อยจังเลยนะคะกับลูกที่1นะคะน้องเบสนะคะใช้ตัวสีม่วงนะคะหมุนขวาค่ะส่วนคุณเพชรนั้นใช้เป็นตัวเวิลด์หมุนซ้ายนั่นเอง เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปถามนะคะเราจะไปถามนักผู้เชี่ยวชาญดูนะคะว่าอันนี้จะวิเคราะห์ยังไงคะ <laughs> เสมอเอาใหม่ค่ะ หลังจากที่โดนข่มเหงแล้วและฟื้นฟูขึ้นมาและคะแนนนี้พี่เพชรค่ะ1คะแนน 3 2 1 go shoot โอ้โห เอาละค่ะของใครวิ่งอยู่กันเนี่ยตอนนี้ คุณเพชรนะครับคุณเพชรนำไปแล้วนะครับเหลืออีก1คะแนนเท่านั้นถ้าคุณเพชรได้คะแนนนี้ไปจะได้ battle กับพ่อเน่งในรอบต่อไปนั่นเองค่ะเอาละค่ะของใคร ปรับเป็น high คะ อ๋อไม่มี high ใช่ป่ะอ๋ออันนี้คือขี่เฉยๆ เอาละค่ะของใครโดนกดหน้าแพ้พื้นแล้วและแล้วคะแนนนี้เป็นของคุณเพชรค่ะเข้ารอบ Ready set 3 2 1 go shoot ขวาขวานะครับตอนนี้ลาฟาเอลของฝั่งน้องมอคค่าค่ะส่วนตัวพีนเป็นของฝั่งน้องบุ้งค่ะเดี๋ยวว่าตอนนี้โจมตีแล้วนะตะกร้ามาคุณยายเริ่มฟูฟ่องขึ้นมายังไงคะจะให้ยิ้วหรือไม่ เอาละและแล้วโอ้ยเกือบค่ะเกือบไปแล้วนะคะเกือบไปแล้วและแล้วลูกนี้น้องบุ้ง2คะแนนโอเค Ready set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะน้องม็อกนะครับน้องม็อกจะแก้เกมเอาคะแนนกลับมาได้หรือเปล่านะกับเจ้าดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับหักคาถาอะไรมาหมดเลยค่ะน้องบุ้งบอกนะคะนี่นิ่งอยู่ที่กลางสนามค่ะบอกเลยโอมาอาโอสิงวังลงมาและแล้วน้องบุ้งเข้ารอบ driver ค่ะ คุณน้องเมย์นะคะใช้เป็นไดนาไมต์นะคะหมุนขวาค่ะส่วนพ่อเกียรตินะคะใช้เป็นกิลตี้หมุนซ้ายค่ะ เอาละค่ะ คุณน้องเมย์โอเคนะคะ อันนี้ของน้องเมย์หมุนขวาของพ่อเกียรติหมุนซ้ายค่ะโอเคพร้อมเตรียมตัว ready set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะ อ้าว เอ้ย over finish ค่ะ
พอคนเยอะก็เลยรอแข่งนานหน่อยนะครับ แต่ข้อดีก็คือได้ดูหลายคู่ที่มันๆด้วยกัน แต่เดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนที่ผมแข่งเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าใครอยากดูคู่อื่นแข่งแบบเต็มๆเนี่ย ลองไปดูทาง TikTok ของแม่แอน แล้วก็ช่องของคุณเทสได้นะฮะ BSA Test Squad นะฮะสองช่องนี้ก็ลงแบบเต็มๆเลยนะ ก่อนจะเริ่มก็วางแผนสลับตัวเล็กน้อยนะครับ เอาจริงๆผมไม่มีหลักการอะไรมากหรอกนะ คนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้ผมสลับตามใจฉันมากเลย <laughs> โดยรอบนี้ผมสลับมาเล่นฝั่งขวามือของจอบ้างนะครับผม
คุณแบงค์นะครับ battle กับคุณเรียวนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวด้วยนะคะ
และรอบนี้ผมก็เปิดด้วย Prominence Belial เหมือนเดิมเลย ก็ยังอยากลองใช้ combo นี้อยู่นะฮะ ก็เลยเอาไว้ต้นๆ จะได้ลองเนาะ <laughs> เป็นไงเป็นกันนะฮะ เจอกับ Burst Longinus ที่เป็นตัวหมุนซ้ายซะด้วย คราวนี้จะได้รู้ไปเลยนะฮะ ว่ามันจะชนะตัวหมุนซ้ายได้จริงๆไหม
Set 3 2 1 go shoot เอาละครับไปแล้วคุณบุ๊กนะครับใช้เป็นตัว Prominent นะครับส่วนตัวน้องสาวของเรานะครับใช้เป็น Burst ใช่ไหม Burst นะโอเค เอาละครับตอนนี้ มาดูกันแล้วนะครับว่า คะแนนนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนแรกของใครค่ะและแล้วฟังให้ดีคะแนนแรกตกเป็น
<laughs> แล้วชนะเฉยเลยฮะ เห็นไหมผมบอกแล้ว combo นี้มันใช้ได้ มันเคาน์เตอร์สายหมุนซ้ายได้ฮะ แต่จะดีกว่านี้ถ้าเป็นวิวอะนะ <laughs> รอบนี้ผมใช้รอบามุดนะฮะ โดยฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ Vanish บามุดประเด็นก็คือก้นเป็น Metal Drift เหมือนกันเป๊ะเลย รอกับ Vanish เบสไหนจะดีกว่ากันลองไปดูกันเลยครับ
กรรมการนะลืมไปนะคะ ตายละ Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้วนะครับตัวแวนนิชนะครับเป็นของฝั่งเบลเดอร์สาวของเราค่ะวัยรุ่นเบเบลใช้เป็นตัวหล่อสีม่วงลูกนี้จะเป็นคะแนนเสมอของเบลเดอร์สาวของเราได้หรือเปล่าหรือจะเป็นคะแนนที่2กันแน่ค่ะซึ่งบอกเลยนะครับว่า เบลเดอร์สาวของเรานะครับโอ้โหโฉบไปโฉบมาค่ะตอนนี้โจมตีอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าโจมตีเป็นจังหวะนั่นเองค่ะแล้วยังไงและเป็นโอเค
โฉบกันไปโฉบกันมาอยู่นาน แต่ว่ารอบามุดของผมก็ชนะมาได้นะครับผม โอ้รอนี่มัน OP เกิน สบายใจขึ้นมาหน่อยนะฮะ ได้มา 2 คะแนนแล้ว เหลืออีกแต้มเดียวเท่านั้น ต้องรีบคว้ามาให้ได้เลย รอบนี้เจอ part เหมือนกันอีกแล้วนะครับผม Dynamite Perseus ของผมได้เจอกับ Dynamite Kerbeus นะครับ ต่างกันตรงที่ก้นนะฮะ ของผมเป็น High Extend Plus แต่ของเขาจะเป็น Bearing Drift นะ น่าลุ้นอยู่เพราะว่า part Bearing Drift นี่โกงมากเลยนะฮะ จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า
ลูกที่3 ready set 3 2 1 go shoot เอาละครับลูกนี้จะเป็นคะแนนสุดท้ายของฝั่งคุณบุ๊กหรือเปล่าหรือว่าเบรเดอร์สาวของเราจะแก้เกมหาคะแนนเจอในเบหมายเลข3ลูกนี้กันแน่เรียกได้ว่าตอนนี้ยังคงจดจดจ้องกันไปอย่างต่อเนื่องอยู่ที่กลางสนามค่ะเรียกได้ว่าเบรเดอร์สาวของเราแอบกระซิบกรรมการบอกว่าไม่ยอมค่ะเอาละครับแต่ว่าเบรเดอร์หนุ่มของเรานะครับวัยรุ่นเบเบก็บอกว่าผมก็ไม่ยอมอ่ะเอาละครับตอนนี้ พากเสียงไปแล้วและคะแนนนี้เป็นของโอเค ให้ค่ะ
ใกล้เคียงมากจนผมว่าเสมอซะด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเหมือน Bearing Drift มันไหลต่อได้นิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเสียไปแต้มหนึ่งเลยทีเดียว เล่นมาถึงรอบที่ 4 รอบนี้ผมใช้ Vanish Fafnir นะครับ เจอกับ World Spriggan Wheel Drift ในตำนานนะครับผม คอมโบดูดหมุนสุดโหด
เอาละค่ะตอนนี้
วัดกันที่การดูดหมุนแล้วครับว่าใครจะขโมยหมุนได้ดีกว่ากัน
3 2 1 go shoot แวนนิตหมุนซ้ายปะทะกับเวิลด์หมุนขวาค่ะ ตอนนี้นะครับเบเดอร์สาวของเราแก้เกมหาคะแนนเจอแล้วนะครับได้มา1คะแนนค่ะ ส่วนวัยรุ่นเบเบของเรานะครับต้องการอีก1คะแนนเท่านั้นที่จะเข้าสู่รอบต่อไป เพื่อ battle กับน้องบุ้งนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไร จะเป็นคะแนนเสมอหรือจะเป็นคะแนนสุดท้ายใครจะไปรู้ได้ เพราะทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ในสนามเบเบลดแห่งนี้ค่ะ อยู่ที่การ modify และ trick ในการ shoot ล้วนๆ และแล้วเป็นโอเค เสมอ
ลุ้นจะจัดแต่ก็มาจบที่เสมอซะได้รอดูรอบต่อไปนะฮะ
<laughs> พร้อมค่ะ Ready set 3 2 1 go shoot เป็นการ shoot ครั้งที่2นะยังคงเป็นตัวแวนนิตกับเวิลด์เหมือนเดิมอุ้ยโอเคค่ะ รีบรีบอย่างนี้จ้ะ คุณบุ๊กนะกำหมัดแน่นใส่พี่แดงในการดูกวักมือให้น้องสาเข้ามาอย่างนี้ <laughs> อ่ะ เอาละค่ะตอนนี้คุณบุ๊กนะคะรอการโจมตีน้องสานะคะอยู่ที่กลางสนามแบบชิวๆค่ะ ส่วนน้องสานั้นนะคะอยากจะไปแซะเขานะคะเพื่อที่จะดูดแรงเหวี่ยงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะยังไง ลูกนี้เป็นคะแนนของโอเคค่ะน้องสาได้ค่ะ2 เท่าค่ะ
พอเริ่มเห็นแบริ่งเอียงนี่เริ่มรู้ชะตากรรมเลยนะครับผม <laughs> โดนตีเสมอจนได้ และแล้วก็มาถึงรอบตัดสินนะครับผม ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเล่นถึงรอบนี้นะฮะ <laughs> เอา Astral Spriggan ที่ไม่มั่นใจที่สุดไว้รอบนี้ซะด้วย เจอกับ Win Pursuit Bearing Dash นะฮะ ลองไปดูกันดีกว่าว่าจะรอดหรือไม่
ลูกตัดสิน Ready set 3 2 1 go shoot ตัดสินกันด้วยลูกนี้ค่ะว่าใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายเพื่อ battle กับน้องบุ้งกันแน่ จะเป็นวินของน้องสา หรือจะเป็นแอสตันของฝั่งคุณบุ๊กค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือการพี่นักแซวใช่ไหมว่าชูและเกรงใช่ปะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้ เข้ามาแซะที่กลางสนามแล้วและเป็นโอเคคุณสาเข้ารอบค่ะ
ผลสรุปคือไม่รอดนะครับผม โอ้โห วินเบดมันกลมเกินไปดูดหมุนไม่ได้จริงๆ <laughs> แบริ่งก็ไหลได้ดีซะด้วย รอบนี้ตกรอบไปเลย แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนนะฮะ เพราะว่าแข่งมันยังเหลืออีกรอบหนึ่งและผมต้องร่วมอีกรอบอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่ดูคนอื่นเขาเล่นเนี่ย ผมก็ได้ไปแอบอัปเกรดเล็กน้อยนะครับผม ผมได้ไปสอยกล่องใหญ่กล่องใหม่ของพี่น้องแห่งภาคซูเปอร์คิงมาแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่ากล่องนี้ part เก่งๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งเหมือนเดิมว่า part แกะกล่องตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปแปะในคลิปที่ผมรีวิวมันเต็มๆนะครับผมแหมพูดมาได้ Astral Spriggan ซื้อไปตั้งนานยังไม่ได้รีวิวเลย <laughs> คลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาลงให้ดูแน่นอน ตัดเกือบเสร็จแล้วฮะ <laughs> มาครับหลังจากที่รอมานานแล้วก็อัปเกรดมาแล้ว ก็มาเริ่มการแข่งอีกรอบของผมกันเลย
พี่บุ๊กมีchannel อะไรมาฝากไหมครับผม
Metal Match ครับ Metal Match
ครับผม ก็ติดตามช่อง Metal Match ได้ใช่ไหมครับผม ซึ่งเขารีวิวเบเบภาคเก่าภาคใหม่ทุกอย่างนะครับผม
รอบนี้พี่เทสนั่งแท่นเป็นกรรมการนะครับผม และยังโฆษณาช่องให้ผมด้วยโหยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยฮะ
อีกทางหนึ่งเขาไม่ใช่ย่อยนะครับผม พี่เบสนี่เขา ได้แชมป์เกือบหลายงานเหมือนนะครับผม พี่บุ๊กก็ต้องเตรียมตัวระวังด้วยนะครับเขามาตั้งแต่ซีรีส์เก่ามากเลยครับ
แหมประกาศแบบนี้ก็น่าสนุกขึ้นไปอีกฮะ <laughs> เจอกับดีกรีแชมป์ซะด้วย ผมจะชนะคุณเบสได้ไหมมาลุ้นกันนะครับผม โดยตัวแรกผมก็ใช้เป็น Astral Spriggan นะ ที่ผมได้เปลี่ยนเอา Bearing Drift มาใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่เคยชูตไม่เคยลองมาก่อนเลยนะฮะ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
เตรียม set launcher เรียบร้อย โอ้ driver bearing นะครับผม Bearing Drift นะครับผม Ready set ครับผม 3 2 1 go shoot เอาละครับผม ซึ่งทั้งคู่เป็นโลโหมดมาเลยนะครับผม ซึ่ง อาจจะเป็นการตัดสินใจของเขานะครับผม
ลองครั้งแรกเลยเนี่ย
ลองครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับผม ลองของใหม่ด้วย
แกะเลย
เพิ่งแกะด้วยครับผม อันนี้ดีนะครับ
พลังของใหม่
อะไรของใหม่อะไรก็เกิดขึ้นครับผม
พลังตูดแหลม
ครับไปมาครับผม
อ๋อ
คิดว่าได้ครับผม พี่เบ
ถึงจะเฉียดฉิวมากแต่ก็ไม่ชนะนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาใช้ Bearing Drift เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะ แล้วดันได้มุมดี <laughs> หยุดก่อนเข้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง รอบที่ 2 ผมเลือกเป็น Prominence Belial มานะครับ คือจริงๆแล้วไม่ควรจะเลือกตัวนี้มาหรอกนะ แต่ว่ามันหมั่นเขี้ยวอยากเล่นนะ <laughs> ก็เลยเอามาลองดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ เจอกับ Burst Kitty สายปรับทางหมุนนะครับ แถมยังใส่ Drift ซะด้วย
ทางนี้อันตรายครับผม Ready set ครับ 3 2 1 go shoot โอ้โหเลยครับเมื่อได้กระเด็นแล้วครับผม โอ้โหครับสกัดจุดน้องเบสได้ดี โอ้โห โอ้โห โอ้โหอาร์เมอร์กันไว้แต่ก็ไม่มีแรงพอที่ให้น้องเบส
เรียบร้อย แจกแต้มเขาไป 3-0 เลยนะครับ <laughs> ตกรอบแรก <laughs> หมดกันรอบที่ 2 นี้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนไกลเลย
แต่ยังไงรอบนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยนะฮะ แล้วก็ รอบหน้าเนี่ยจะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้นะ <laughs> ถึงอาทิตย์หน้าผมอาจจะไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าโอ้ อาทิตย์หน้ารู้สึกจะจัดที่เดอะมอลล์ท่าพระมั้งมันไกลมากอะไกลผมเกินไปนะฮะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะได้ไป หวังว่าจะไม่ได้เว้นนานมากนะครับผม เพราะว่า ไม่ใช่แค่ทุกคนที่รอดูรายการนี้หรอก ผมก็อยากเล่นเหมือนกันรายการเนี้ย <laughs> สำหรับใครที่อยากรู้ว่าการแข่งเบย์เบลดแบบนี้ติดตามได้ที่ไหนนะฮะ เข้าไปที่เพจ Facebook ของ KC Toy Beyblade ได้เลยนะครับผม กดติดตามไว้ แล้วเขาก็จะประกาศตารางการแข่งขันทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเขามีเว้นสัปดาห์ไหนไหมนะ แต่เท่าที่ผมเห็นมาก็คือยังไม่มีเว้นเลยนะ <laughs> มารัวๆมากเลยนะฮะ อีกอย่างที่ต้องขอบคุณเลยก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาทักทายกัน แล้วก็เข้ามาได้แข่งด้วยกันในงานนะครับผม ก็ ถ้าเกิดเจอผมอีกก็เหมือนเดิมนะ ทักทายกันได้นะครับผม <laughs> ดีใจยินดีมากๆเลยที่ได้เข้ามาคุยกันนะฮะ วันนี้ก็ขอมาปิดด้วย Astral Spriggan Combo ที่ เพิ่งลองครั้งแรกแล้วก็แพ้เนาะ <laughs> อาทิตย์หน้าคงไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วนะฮะ คิดว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่ได้คิดคอมโบใหม่เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว 2 ตัวนี้ก็จะมีรีวิวลงให้ดูแน่นอนนะครับ เจ้า Helios แล้วก็ Hyperion เนี่ย ส่วนคลิปหน้าน่าจะเป็น รีวิวของเจ้าตัวนี้ที่ดองไว้นานมากแล้ว เดี๋ยวมาลงให้ดูกันตัดเกือบเสร็จแล้วนะฮะ ติดตามกันไว้ได้ดูแน่นอนนะครับผม ถ้ากดไลค์ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูง เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเห็นคลิปของผมมากขึ้นนะ และสนับสนุนค่าเบเบดได้ที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างเลยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม ใช่สิ จะมี footage ที่ถ่ายไว้นะฮะ แล้วผมยังไม่ได้เอาไปลง อาจจะเอามาลงให้ดูข้างหลังนะครับผม ก็ ก่อนที่จะออกจากคลิปนี้ไปก็ถ้าเกิดอยากดูแข่งแบบยาวๆก็สามารถดูได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับผม ยังไงวันนี้ไม่มีอะไรครับ ไปแล้วครับ
Shoot
ให้กดเลย
หมุนซ้ายของโอเคค่ะ ของคุณพ่อหมุนขวานะคะเนาะ ตอนนี้นะคุณพ่อนำไปนะครับ1-0คะแนนค่ะคะแนนนี้จะเป็นคะแนนเสมอของคุณแบงค์หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคะแนนที่2ของคุณพ่อค่ะเอาละครับตอนนี้กรรมการเตรียมเป็นเจ๊จวงแล้วและแล้วลูกนี้ตกเป็นของโอเค ให้ตัวนี้ค่ะ two one go shoot โอ้โหฟ้าไฟไม่ยอมออกค่ะโอ้โหบอกเลยว่าเหนียวมากโอ้โห แหมตอนนี้นะคะเข้ามาสู่ในการสนามแล้วค่ะหมุนซ้ายปะทะหมุนขวาแล้วของคุณพ่อ บอกเลยนะโอ้โหอีกนิดเดียว เมื่อกี้นะค้างคาอยู่ขอบบ่อนะคะอ้าวยังไงลูกนี้เป็นของโอเคค่ะ Ready set 3 2 1 go shoot สีแดงนะเป็นของโอ้โหแบงค์โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ และเป็นพี่แบงค์ได้ไปต่อค่ะโอ้ชุดเหมือนจะแรงอีกแล้วนะคะสับขาหลอกพี่แบงค์เราอีกแล้วมาลุ้นกันแล้วครับว่าลูกนี้ที่จะเป็นอย่างไรระหว่างตัว แวนนิตของฝั่งพี่เพชรนะคะ อ๋อเหรอโอ้ยโดนกดค่ะโดนกดค่ะยังไงคะและลูกนี้เป็นของ อึ๊บอึ๊บโอ๊บอ่ะไม่สักทีอ่ะยังได้โอเคค่ะ1 เท่า กิลตี้ปะทะกับไดนาไมต์ Ready set 3 2 1 go shoot โอ้โห น้องบีเบอร์ของเรานะคะเห็นเขาตัวแค่นี้ชุดได้อย่างดุดันเสียเหลือเกินค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้พ่อเกียรตินะคะอ้าวไม่ยอมออกค่ะ ยังไงคะลูกแรกจะเป็นไดนาไมต์หรือจะเป็นกิลตี้และคะแนนแรกค่ะตกเป็นของโอเค1คะแนนน้องบีเบอร์ เอาละค่ะ Ready set 3 2 1 go shoot ลืมกด เราไม่เป็นไรเนาะ กดไม่ติดด้วย กิลตี้นะครับเป็นของฝั่งน้องบีเบอร์นะส่วนลอสีส้มนะครับเป็นของฝั่งพ่อเกียรติค่ะและแล้วคะแนนนี้เป็นของพ่อเกียรติตีเสมอ1เท่าสุดท้าย Ready set 3 2 1 go shoot โอเค ลงสักทีนะคะกับเบเบดหมายเลข3ลูกนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นสีแดงหรือจะเป็นสีฟ้า แต่ยังไงก็ตามนะครับพ่อเกียรติยังคงอ่อนโยนเช่นเคยลูกนี้จะเป็นอย่างไรและเป็นคะแนนของน้องบีเวอร์นำไป2คะแนน